สวัสดีจ้าคุณผู้ชมจ้าเพื่อนๆจ้าวันนี้จะพามาชิม ผัดขี้เมาปลาทอดโอ้ยพ่อค้าทอดอะไรโอ้น่ากินมากเลยมาน่ากินมากเลย หมูกรอบหมูกรอบ น่ากินมากเลย แต่เราจะมาชิมผัดขี้เมาหมูกรอบ ที่ เอาผัดขี้เมาหมูกรอบอุ้ย ปลาทอดดีกว่า ขี้เมาปลาทอดพิเศษ เป็นกับแยกข้าว รสจัดจัดใส่พริกทั้งไร่ ทานนี่จ้ะ พี่เอารสจัดเลยนะ มีมะเขือเปราะไหมจ๊ะ ใส่มะเขือเปราะให้เจี๊ยบด้วย รสจัดจัดเลยนะจ๊ะ <laughs> ยำ จัดให้เจี๊ยบหนึ่งร้อยเลยก็ได้จ้ะ แยกข้าวแยกกับ ยั่วๆเลยนะจ๊ะ ที่ร้านจาวมะพร้าวนะจ๊ะมาอุดหนุนกันได้นะจ๊ะ ร้านจาวมะพร้าวอำเภอสีคิ้ว มีเมนูหลากหลายเลยนะจ๊ะ เมนูหลากหลายเลย เมนูหลากหลายเลยนะจ๊ะ หลายรายการเลย เอาปลานิลดีกว่า ปลานิลจ้ะ ปลานิลปลานิล หาที่นั่งกันคุณผู้ชมจ๋าแล้วก็มีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะจ๊ะก๋วยเตี๋ยวเรือ ก๋วยเตี๋ยวเรือชื่อดังในอำเภอสีคิ้วเลยนะจ๊ะ นั่งที่เก่าเวลาเดิมเราดีกว่า นี่เลย ที่ประจำตำแหน่ง ก๋วยเตี๋ยวเรือแล้วก็ตามสั่งนะจ๊ะ สองฝั่ง เตี๋ยวเรือแล้วก็ตามสั่ง จะพาจะพาชิมวนเวียนอยู่แถวสีคิ้วนี่แหละจ้ะ ยังไปไกลไม่ได้ เดี๋ยวรอให้คุณมาร์ค อนุมัติเงินเยอะๆแล้วค่อยไปไกลกว่านี้สักหน่อยนี่ <laughs> ตอนนี้ไปไกลจากสีคิ้วไม่ได้จ้า รอให้ได้เงินคุณมาร์กก่อนนะจ๊ะ ให้ครบร้อยเหรียญก่อนนะจ๊ะ ถึงจะไปไกลจากสีคิ้วหน่อยนะจ๊ะ พาชิมไกลหน่อยนะจ๊ะ ตอนนี้ยังไม่ได้เงินคุณมาร์ค พาชิมละแวกสีคิ้วก่อนนะจ๊ะ พาชิมละแวกสีคิ้วอาจจะมีเสียงรถดังบ้างนะจ๊ะ พาดูหมูตุ๋นนะจ๊ะ หมูตุ๋นเนื้อตุ๋นอันนี้เนื้อตุ๋นนะจ๊ะนี่ นี่หมูตุ๋น ยั่วๆเลยจ้ะ เดือด บุกบักบุกบัก ไปนั่งรอกันจ้า รอพ่อค้าแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ รอพ่อค้าแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ได้แล้วได้แล้วขอบคุณค่ะ ได้แล้วจ้า ผัดขี้เมาปลาทอดนะจ๊ะยั่วๆเลยจ้ะ ผัดขี้เมาปลาทอด ร้อนๆเลยจ้า วันนี้พาชิมผัดขี้เมาปลาทอดนะจ๊ะ ยั่วๆเลยจ้ะข้าวสวยร้อนๆนะจ๊ะ ผัดขี้เมาปลาทอดเป็นปลานิลนะจ๊ะ ปลานิล พร้อมแล้วจ้าเรามาลงมือชิมกันเลยนะจ๊ะ มาแซ่บๆน้ำกันนะจ๊ะเพื่อนๆจ๋าคุณผู้ชมจ๋า นี่เลยข้าวสวยโรยด้วย พริกน้ำปลานะจ๊ะ แซ่บไม่พอจ้า ผัดขี้เมาปลานิลนะจ๊ะ ผัดขี้เมาปลานิล แซ่บ แซ่บเลยจ้า ชิมร้านไหนก็แซ่บไปหมด อืม สั่งพ่อค้ารสจัดจัด อืม ยั่วๆเลย ยั่วๆเลยจ้า มาแซ่บๆนำกันนะจ๊ะ รสจัดถึงใจเลย อืม ชิมปลาต้องระวังก้างนะจ๊ะ อร่อย อืม แมลงวัน อืม แซ่บ อร่อย ผัดขี้เมา ผัดขี้เมาบางร้านก็ใส่ใบกะเพรา บางร้านก็ใส่ใบโหระพานะจ๊ะ กินอาหารรสจัดน้ำมูก น้ำตาชอบแตกอยู่เรื่อยเลย สุดยอด แซ่บอย่าบอกใคร อืม ชิมปลาต้องระวัง สั่งพ่อค้าพิเศษนะจ๊ะ เซตนี้หนึ่งร้อยบาทนะจ๊ะ อร่อย สุดยอดเลยจ้า เพื่อนๆคุณผู้ชมคนไหนยังไม่ได้กินข้าว มากินด้วยกันนะจ๊ะมาทานด้วยกันนะจ๊ะ มาชิมด้วยกันนะจ๊ะ แซ่บๆเลยจ้า <laughs> แม่ค้าส่งยิ้มให้ <laughs> แซ่บๆ แม่ค้าแอบส่งยิ้มให้ อร่อย อืม ก้างปลาเยอะมาก ต้องระวัง เดี๋ยวติดคอ เดี๋ยวติดคอ มะเขือเปราะ เพื่อนๆคุณผู้ชมจ๋าเดี๋ยวขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราเจอกันคลิปใหม่ เจอกันใหม่เจอกันทุกวันเลยนะจ๊ะ แล้วขอขอบคุณคุณผู้ชมที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ ขอขอบคุณมากๆเลยจ้า ขอให้เฮงๆปังๆรวยๆทุกคนทุกท่านเลยนะจ๊ะ บ๊ายบาย